สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ดูหนังกับหมี
อ่า
ครับผมแพนด้าอ้วนครับ
ฮะผมก็หมีเชนะครับ
อ๋อหมีเช
เดี๋ยวเขาจะขึ้นชื่อให้
เชกัวลาป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
คุณส่งมาให้ผมไป <laughs> ต่อไม่ได้
<laughs> อ้าว
ก็รายการดูหนังกับหมีเราก็เป็นครั้งที่สองอะเนอะ
ใช่ครับ
ใช่ก่อนหน้านี้ก็
เทปแรกผมฉายเดี่ยวครับ
ใช่ก็เราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายมีอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้มีเรื่องด้วยกันหลายเรื่องนะอย่างแรกเลยก็คือเราต้องพูดถึงเรื่อง Box Office ก่อน
ยังไงบ้างมออฟฟิศยัง ไง
Box Office ก็เป็นการจัดลำดับหนังอันดับ 1ถึงอันดับ10อาจจะมีรีวิวเล็กๆสั้นๆให้ผู้ชมได้ตัดสินใจว่าจะไปดูหนังกันอีกไหมอะไรยังไง
ครับ ฮะฮะ อ๋อก็คือแจ้งหนังที่มีรายได้สูงสุดประจำสัปดาห์ถูกไหมในประเทศไทยใช่ไหมหรือทั่วโลก
นะครับ ใช่ครับผม เอ้ยเอาในประเทศไทยก็พอ
อ๋อโอเคแล้วก็ช่วงที่สองเป็นอะไรครับ
ช่วงที่2ก็เป็นเรื่องของการรีวิวหนังก็คือหนังที่อยู่ในโรงแล้วก็กำลังฉายในขณะนี้เราก็จะดูว่ามีข้อมูลรายละเอียดยังไงทำไมถึงคนถึงใช่ ชอบดูแล้วก็สามารถทำรายได้ได้มากที่สุดในขณะนี้ด้วย
อ๋อวันนี้เราก็จะรีวิวกี่เรื่อง
มีทั้งหมด3เรื่อง
สามเรื่องนะครับไม่น่าเชื่อครับเวลาพอ
ครับผม น่าจะไม่พอ
<laughs> มีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกเลยก็
ฮะ
The Cruise นะครับผม
อ่า
มนุษย์หินก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัว
ครับ เดี๋ยวค่อยบอกเขาเราเก็บไว้ก่อนเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกเขาเรื่องที่สอง
มนุษย์หินนู่นนั่นนี่สนุกสนาน เรื่องที่2ครับก็จะเป็นเรื่องหนังไทยที่กำลังจะชนโรงเลยก็คือ
ครับ
อ้ายคนหล่อลวง
เอ้ย
ของพี่ณเดชน์นะครับผม
ฮะฮะ
ณเดชน์คุกิมิยะครับ
ใช่
แล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่อง
อ๋อของผมใช่ไหม The Call ครับก็เป็นหนังที่เป็นกระแสอยู่ใน Netflix ตอนนี้เลยเป็นภาพยนตร์เกาหลีนะครับ
ครับผม
เข้าสู่ช่วงแรกกันเลยไหมครับช่วง
Box Office
เออ อ่า
Box Office ครับ หนังจำสุดสัปดาห์วันนี้ครับผมอันดับหนึ่งยังคงเป็นของอีเลียมซิ่ง นะครับผม
อ๋อย
ก็อีเลียมซิ่งนี่เบลล่ารานีครับกับบรรดาพลพรรค ดาราตลกนะฮะคอมชวนชื่นบอลเชิญยิ้มแล้วก็ดาราที่เรายังระลึกถึงอยู่ก็คือคุณระเบิดสายควันนะครับ
ฮะ ครับ
ยังคงสร้างรอยยิ้มฮะตอนนี้กวาดรายได้ไปนะฮะทั่วประเทศมากกว่า100ล้านไปแล้ว
เหมือนที่เราเคยคุยกันนะตอนดูว่าทะลุ100
โอ
ล้านแน่นอน
้ ไม่เหลือครับงานนี้เผลอๆอาจจะ200ล้านด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังฉายต่อเรื่อยๆ
ฮะ ใช่ ฮะ
นะฮะแล้วก็อันดับ2ครับ The Cruise ตะลุยโลกใบใหม่ครับจากหนังค่าย DreamWorks Animation เข้าโรงฉายไปวันที่26นี้เองก็เป็นที่ถูกใจของเหล่าคอแอนิเมชันนะครับมีภาพสวยๆเยอะแยะมากมาย ก็กวาดรายได้ไปแล้วกว่า3ล้านโอ้
เยี่ยม
อันดับที่ 3 ครับโดเรมอน The Movie ไดโนเสาร์ของโนบิตะก็ยังคงทำอยู่ในจัดอันดับในหนังทำเงินนะ
อ่า ครับ
สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 2 แล้วรวมแล้วกว่า 13 ล้านบาท
เออเฮ้ยผมเห็นแวบๆว่าไอ้ Stand by Me 2
ก็เดี๋ยวจะมี
จะเข้าเมื่อไหร่อ่ะ
อันนี้ต้
เกินๆนะ
องดูกันต่อครับเพราะว่าต้องดูทางค่ายหนังนะแต่ Stand by Me 2น่าจะมาแน่
อ่า ครับ
อาจจะมาต้นปีหน้าหรือว่ากลางปีหน้าต้องดูอีกที
ฮะฮะ
นะฮะส่วนอันดับที่ 4 ครับอีหล่าเอ๋ย
อ่า
หนังลูกทุ่งแนวอารมณ์ดี ของศิลปินเพลงชื่อดังครับคุณเอกชัยศรีวิชัย
ฮะ
คุณเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยเคยสร้างหนังสวนกระแสโควิดมาแล้วนะ
ครับ
อย่างไอ้เรื่องอะไรนะมนต์รักดอกผักบุ้งเหรอ กลางปีเนี้ยโอ้โหทำรายได้ไปมากกว่า50 ล้านเลยครับกลับมาคราวนี้เขาปลุกกระแสอีกแล้วอีหล่าเอ๋ย
อียะ ฮะ
ผมขออนุญาตรีวิวสั้นๆนิดนึงนะ
ได้ครับ
อีหล่าเอ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวในโรงงานทอผ้านะครับก็มีคู่พระคู่นางกันนะ
ครับ
คุณตุมตามยุทธนาคุณไข่มุก
ใช่
คุณนกพงศกร
น้องไข่มุก BNK48 เหรอ
ไม่ใช่ครับผมคุณไข่มุกรุ่งรัตน์ครับ
อ๋อโอเคครับ
<laughs> คู่กับคุณตั๊กแตนชลดานะครับก็เรื่องนี้มีสีสันฮะปล่อยมุกกันไม่หยุดเลยฮากันกระจายมุกเยอะแยะมากมายมุกหวานๆอะไรเงี้ยหยอดกันมาหยอดกันมากวาดรายได้ไปแล้วครับ2
อ่า นะ
ล้าน 3โอ้ก็น่าสนใจนะเรื่องนี้
ครับ
อันดับที่ 5 Invasion มหาวิบัติเอเลี่ยนล้างโลกก็จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอเลี่ยนบุกโลกนะโดยใช้อาวุธเป็นน้ำนะไล่ทำลายมวลมนุษยชาติหนังเรื่องนี้ผมเคยให้คะแนนไปนะ
ฮะ ใช่ ครับ
เมื่อเทปที่แล้วให้คะแนนไป3 จริงๆหนังเรื่องนี้เป็นหนัง
ฮะ คุณใช้คำว่าอะไรนะครับ เทป
ครับผมไม่ใช่เทปก็ได้ครับเป็นไลฟ์ครับ
ฮะฮะ
จริงๆจะบอกว่า หนังเรื่องนี้มันเป็นแอคชั่นไซไฟที่สวยมากนะครับทำจาก
ฮะนางเอกใช่ไหมครับ
นางเอกก็สวย
ครับหนังรัสเซียนะนี่หนังรัสเซีย
ใช่ใช่เราดูงานแอนิเมชันเรารู้เลยว่าเขาไม่แพ้ฝั่งฮอลลีวูดเลย
ครับ
นะครับก็คุ้มค่าครับหนังเรื่องนี้โกยไปแล้วกว่า2
ฮะ
ล้าน
ฮะ
หนังเรื่องที่6ครับผมอันดับที่6 รันมัมอำมหิต
ฮะ
เรื่องราวของวัยรุ่นสาวนะก็ค้นพบว่าแม่ตัวเองเนี่ยมีความลับบางอย่างที่น่ากลัวก็เลยพยายามหนีตาย
ใช
เรื่องนี้ค่อนข้างจะบีบหัวใจคนดูมากไอ้เว็บไซต์
่
Rotten Tomato เนี่ยเขาวิจารณ์น่ะเขาบอกได้มากกว่า
เออเออเออ
91% ด้วย
เยอะกว่าชอแชงนะครับ ตกใจเลย
แล้วเราก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันได้มากกว่านะ
ถ้าใครสงสัยว่าเป็นยังไงย้อนไปดูตอนแรกของดูหนังกับหมีเราคุยถึงเรื่องนี้ไว้
ใช่ครับ เรารีวิวไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ฮะ
ก็ตอนนี้กวาดไปแล้วครับ 1.5 ล้านบาท
ครับ
จริงๆน่าจะได้กว่า2 ล้านแล้วครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราดูจากสถิติทั่วประเทศขออนุญาตบอกนิดนึงนะฮะสำหรับ box office อันนี้เรานำข้อมูล
ฮะ ฮะ ไม่อนุญาตครับ
ผมไม่อนุญาตทุกคนจะอนุญาตอะทำไมล่ะ <laughs> เป็น
ต่อครับต่อ
box office นะฮะที่มาจากเพจ หนังนะครับผม ชื่อเพจหนังอะไรวะ
กูจะรู้ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตตัดนิดนึงนะ stop ไปนิดนึง อ๋อ
นับให้น้องด้วย3 2 1น้องได้ตัดง่าย
3 2 1มาจากเพจหนังนะฮะที่ชื่อชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลของชมรมวิจารณ์บันเทิงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ๆอ่า โอเค ครับ ฮะ
อันดับที่ 7 มาต่อกันที่ Come Away ฮะปีเตอร์แพนอลิสลุยแดนมหัศจรรย์หนังเพิ่งเข้าฉายวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองฮะหลายคนเนี่ยเห็นเลยว่าโปสเตอร์แผ่นมาปุ๊บ แองเจลิน่าโจลี่ในชุดสไตล์อังกฤษนะครับกับหนุ่มผิวสี มันแต่จริงๆเนี่ยดูแล้วมันเหมือนคล้ายๆหนักเป็นเรื่องราวดราม่าอะไรเงี้ยนะมีทั้งอลิสด้วยมีทั้งปีเตอร์แพนด้วยอยู่ในเรื่องเดียวกัน
ฮะ
แต่พอหลายๆคนที่เข้าไปดูเนี่ยต่างวิพากษ์วิจารณ์นะ พี่
ว่า
หมีครับเรื่องนี้ผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นความดราม่าแล้วมันก็มีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยมีการติดหนี้พนันอะไรอย่างเงี้ยโน่นนั่นนี่
อ๋อ ฮะฮะฮะ
สุดท้ายแล้วก็เลยประสบปัญหาครอบครัว
ครับ
นะครับผม ส่วนเรื่องราวที่ว่าใครเป็นปีเตอร์แพนใครเป็นอลิสอะไรยังไงผมขออนุญาตให้ผู้ชมไปติดตามดูแล้วกันนะฮะเพราะว่า
ใช่ จริงแค่มีโจลี่ก็น่าดูมากแล้ว
เรื่องนี้ก็น่าดูครับผม
ใช่ ฮะ
เรื่องที่ 8 ครับอันดับที่ 8 The Witch แม่มดสุดเลิศของเราอีกแล้วแอน ฮาธาเวย์ก็ยังอยู่ใน box office นะครับติดโผ1ใน
เออ ครับ
10 กวาดรายได้ไปมากกว่า 16 ล้านบาท อันดับที่ 9 ครับคนทรงผีหนังไทยสยองขวัญครับทำเงินไปได้มากกว่า
ฮะ
200,000 บาทนะครับในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็รวมรายได้แล้วมากกว่า
ครับ
2 ล้านบาทไปแล้วนะครับผม
ฮะ
แล้วก็อันดับสุดท้ายครับ Fallen Angel นักฆ่าตาชั้นเดียว อันนี้เป็นผลงานกำกับของผู้กำกับหว่องกาไวนะฮะ
อ่า
เรื่องราวของความเหงาความรักความโดดเดี่ยวคนนอกกฎหมายมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็จะมีดาราชื่อดังนะครับคุณหลี่หมิงคุณหลี่เจียนศินนะฮะ
ฮะ
แล้วก็มีทาเคชิคาเนชิโร่ด้วย
เยี่ยมมาก
ทาเคชิคาเนชิโร่เนี่ยแกหน้าตาคล้ายๆณเดชน์มั้ย
คล้ายๆคล้ายๆ
นะผมก็ว่าอยู่เป็นพี่น้องกันไหม
อ่า ฮะ
แล้วก็เรื่องราวของคนเหล่านี้นะฮะก็จะมีเรื่องของฉากบู๊แอคชั่นอะไรเงี้ยออกจากแนวติดๆหน่อยนึงนะ
ครับ
เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ The World of Wong Kar Wai
ใช่
Retrospective นะฮะซึ่งทางค่ายมงคลภาพยนตร์เนี่ยจัดฉายเอาใจคอหนังรุ่นใหม่ให้ได้ดูกันนะฮะ
ใช่ ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็ฉายHappy Together ไปก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมาก
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องต่อมาแล้วก็จะมีอีกเรื่อยๆใช่ไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าเขาจะจัดฉายเรื่องไหนต่อไปนะครับผมอ้าวต่อไปเป็นเรื่องของช่วงที่2ครับรีวิวหนังชนโลง
อ่าครับ เย้ มา
<laughs> วันนี้ครับผมดูหนังกับหมีครับขอเสนอเรื่องครูซครับกลุ่มมนุษย์ท่านฮาป่วน
ฮะ ฮะ ฮะ
ครูซเนี่ยเป็นหนังที่ฮามากเลยนะ ถ่ายทำเคยฉายมาตั้งแต่ปี 2013และกลับมาปีนี้ครับ
ครับ
2020 ครับเราก็มีการพัฒนาของมนุษย์ถ้ำเพิ่มขึ้นนะสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องผจญกับโลกที่แบบโอ้โหมียุคดึกดำบรรพ์มีสถานที่ที่ไม่ควรจะไปอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยโลกจะแตกไม่แตกเขาก็พยายามหนีมาเรื่อยๆในปีนี้พวกเขาจะต้องเจอครอบครัวดึกดำบรรพ์ครอบครัวใหม่นะ
ฮะ อ่า
ก็จะต้องหาป่วนกันแน่นอน ทีนี้ผมจะขอแนะนำตัวละครสักนิดนึงนะครับสำหรับThe Croods
ครับ
กลุ่มมนุษย์ถ้ำกลุ่มนี้นะฮะก็จะมีคนให้เสียงที่แบบ เป็นดาราชื่อดังมากมายนะอย่างเช่น
อ๋อ
คุณยายจอมปั่นกรานเนี่ย ให้เสียงโดยคุณคอลลี่ลิชแมน
ครับ
แล้วก็คนที่เป็นพ่อที่เป็นมนุษย์ถ้ำตัวใหญ่ๆเนี่ยกลักเนี่ยให้เสียงโดยนิโคลัสเคจ
อืม
แล้วก็คุณแม่สายบูอักก้าเนี่ยให้เสียงโดยแคทเธอรีนคีเนอร์
ฮะ
แล้วก็ลูกสาวสายบูนะครับอีฟให้เสียงโดยเอมมาสโตนนะครับ
ครับ
ส่วนมนุษย์ถ้ำกายหรือว่าคล้ายๆจะเป็นพระเอกของเราหล่อๆหน่อยเนี่ยนะ
ฮะ
คุณไลอันเรโนนี่เอง
อ๋อคุณแอเรโนฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีน้องชายนะครับชื่ออีฟกับทั้งแบบน้องสาวนะครับ
ครับ
ชื่อแซนดี้นะฮะ ตรงนี้จะให้เสียงโดยคุณคลาร์กดุกกับแลนดี้ทอมนะครับผม
อ่าแล้วภาคไทยอ่ะ
ทั้งหมด ภาคไทย ก็
ให้เสียงโดย
อินซีให้เสียงภาษาไทย
<laughs>
<laughs> ซึ่งภาคนี้นะครับเขาก็จะมาเข้าสู่ดินแดงสวนสวรรค์นะครับผมเพื่อตามหา แหล่งที่พักอาศัยที่ปลอดภัยที่สุด
อื
นะแต่เมื่อพวกเขาพบแล้วเนี่ยก็ใช่ว่าจะจบแค่นี้ฮะเพราะเผอิญว่ายังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ก่อนเราเรียกครอบครัวนี้ว่า
ม ครับ
Better Man
อ๋อ
เป็นประเภทที่เรียกมนุษย์ที่ดีกว่าหรือชนชั้นที่สูงกว่า
ครับ อ่า
มนุษย์ถ้ำกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะมองครูซเป็นวิวัฒนาการล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ยอมที่จะถ่ายทอดแล้วก็ยอมให้มาอยู่อาศัยด้วยกันนะ
อ๋อฮะเออเออเออน่าสนใจอ่ะ
ถ่ายทอดความรู้อะไรอย่างเงี้ย มีประดิษฐ์สิ่งของต่างๆอะไรพวกนี้ทำการเกษตรร่วมกัน
ครับ
แต่ก็ใช่ว่าอยู่กันสองครอบครัวแล้วมันจะรู้สึกดีไงก็จะมีเรื่องปากเสียงทะเลาะวิวาทกันโน่นนั่นนี่
ครับ
ลูกสาวสนิทกันมั่งก็จะแบบหึงผู้ชายอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ยเรื่องแล้วคล้ายๆบ้าง
ฮะ
สุดท้ายนะครับเขาก็ มีการผจญภัย นะเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าหนังแนวมนุษย์ถ้ำเนี่ยอย่างน้อยเดี๋ยวก็ต้องมี
ฮะ ไดโนเสาร์เหรอ
ไดโนเสาร์มีศัตรูหรืออะไรพวกนี้ที่จะคอยไล่ล่ามนุษย์ถ้ำอันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มฝูงคล้ายๆกับลิงค้างคาวอะไรสักอย่าง
อ่า ครับ อ่าฮะ
เขาก็จะมาต่อสู้กัน นะครับผมเพราะฉะนั้นสองครอบครัวนี้ก็ต้องช่วยเหลือกันไป
ครับ ครับเมื่อกี้ไม่ใช่ม็อบใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
เราอย่าพูดถึงม็อบครับผมกลัวมากเลย <laughs> นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้ครับก็คาดหวังไว้นะว่าน่าจะเป็นหนังทำเงินในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่าเด็กๆน่าจะชื่นชอบกัน
ใช่ใช่น่าดูน่าดู
มี สัตว์เลี้ยงด้วยเป็นเสือตัวเบ้อเริ่มเลยผมก็ชอบมากตัวนี้
อืม
เสือเขี้ยวดาบ
ฮะ
นะฮะ ก็ หนังเรื่องต่อไปครับผมจะเป็นหนังชนโรงอีกเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของคุณณเดชน์คุกิมิยะ
อ่า เป็นหนังฟอร์มยักษ์
ไอ้คนหล่อลวง
อ่า
นะครับผม หนังฟอร์มยักษ์ครับ
ของ GDH ใช่
GDH ถูกต้องครับผม GDH
ใช่ ก็มีดาราแสดงนำที่แบบโอ้โหชื่อดังทั้งนั้นเลยมีใครบ้างนะณเดชน์แล้วมีใครอีก
ครับผม
มีแฟนผมด้วยแฟนผม
ก็ แฟนคุณใครเหรอ คุณใบเฟิร์นมั้ง
ใช่ครับ <laughs> ไม่อายปากตัวเอง
เดี๋ยว
<laughs> แหม่มจริงๆแหม่มแคท
อ๋อแหม่มแคท
วัยเดียวกันเลย
อ๋อวัยเดียวกัน อ่ะว่ากันเลยครับผม
เออ
สำหรับไอ้คนหล่อลวงนะครับเป็นเรื่องราวของทาวเวอร์นักต้มตุ๋นสุดหล่อครับ
ฮะ
พลาดท่าถูกอีนาอดีตสาวแบงค์สุดเพี้ยนจับโกงได้ครับทาวเวอร์ก็เลยต้องจำใจช่วยอีนาวางแผนต้มตุ๋นเพชรแฟนเก่าหนุ่มหล่อที่เคยเอาเงินอีนาไปฮะ
อืม ฮะ
ก็แก๊ง18มงกุฎนี้ก็ต้องหาลายสมาชิกมาช่วยวางแผนนะว่าจะจัดการยังไงกับนายเพชรดี
ครับ
ก็จะมี คุณแหม่มคัทยา
อ่า
แล้วก็จะมีคุณ เผือก
เผือก
เข้ามาร่วมแก๊งด้วย
ใช่
เพื่อจัดการคุณแบงค์นี่เอง
ใช่
นะครับผมงานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าแก๊ง18มงกุฎเนี้ยจะทำประสบความสำเร็จหรือไม่
ครับ
นะเพื่อจะเอาเงินคืน
ฮะ
แต่ปัญหาก็คือว่าคุณอีนาหรือว่าคุณใบเฟิร์นเนี่ยครับ
ครับ
เจอแต่ผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลยเจอแต่ผู้ชายเล่ห์กลทั้งนั้นเลยเอ๊ะจะตกหลุมรักคุณณเดชน์หรือเปล่าเนาะ
ฮะ อ๋อฮะฮะฮะ
อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ารักแท้หรือรักหลอกหรือรักลวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีดราม่าเล็กๆนะ
ใช
ว่าก็ต้องดูกันต่อไป
่ ใช่
นะครับหนังเรื่องนี้ครับผู้กำกับเมธธนาธรนะครับเคยกุมบังเหียนในเรื่อง
ครับ
ATM เอรักเอเรอและ I'm Fine Thank You Love You มาแล้ว
ใช่ ฮะ
สนุกแค่ไหน3ธันวาคมนี้ครับเจอกันได้
ใช่ ก็ผมได้ไป ฟังตอนที่เขาแถลงข่าวด้วย เขาก็บอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีหนังแนวหลอกแบบมีขบวนการต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆอะไรโอเชียนอีเลเว่นน่ะที่ฮอลลีวูดก็เคยมีเขาเลยทาง
อ๋อ
GDH ก็เลยอยากจะลองทำดูสักครั้งหนึ่ง ก็เอาดาราดังๆมารวมกันเลยเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นั้นเป็นเรื่องที่น่าดูมากๆแล้วเป็นหนังเรื่องแรกของณเดชน์เอ้ยเรื่องที่สองณเดชน์ก่อนอันนี้เคยเล่นคู่กรรม
ครับผมเดี๋ยวก็ต้องติดตามดู
แล้วก็นี่เป็นหนังเรื่องที่สองของณเดชน์
ผมกลัวอย่างหนึ่งอ่ะผมกลัวพี่ณเดชน์แกแบกหรือเปล่า
แบ่งอะไรครับข้าวสาร
แบกเขาไม่ใช่คือแกแสดงทีไรนะผมเห็นมีแต่คนแบบบอกว่าบทแกเนี่ยเด่นมากเด่นจนคนข้างๆเอ๊ะ
ฮะ ฮะ
จะสู้ไหวไหมนะจะแย่งซีนได้ไหมนะ
ครับ ฮะ
ก็ต้องดูกันนะครับผม3ธันวาคมนี้ครับ
อ่าจ้ะ อ่ะ
โอเค
ต่อไปเป็น
ต่อไปครับผมของพี่หนุ่มครับ
อ๋อแล้วนี่อ่ะ Demon Slayer
Demon Slayer เอาเป็นน้ำจิ้มตอนท้ายดีกว่าไหม
อ๋อ ได้ได้ก็เรื่องที่สามเป็นเรื่อง The Call นะครับก็เป็นภาพยนตร์เกาหลีที่ เพิ่งจะไม่เพิ่งอ่ะเข้าฉายไปประมาณหนึ่งแล้วใน Netflix
อือฮึ
ก็เป็นหนังที่มีกระแส ได้รับการพูดถึงในโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นหนังที่ทุกคนรอคอยเนื่องจากมีนางเอกอย่างน้องผัก
น้องผักคือใคร
น้องพักชินเฮ
อ๋อพักชินเฮ อืม
ก็เป็นนางเอกดังของเกาหลีเขาเลยคนไทยรู้จักเป็นอย่างดีน้องผักเนี่ยดังมาตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกคือ You Are Beautiful
อ๋อ
ได้ชมไหม หล่อน่ารักกับซุปตา
อ๋อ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 หล่อน่ารักอ่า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 
น่าเลิฟ ที่ มีขี่ควายด้วย
อืมอืมใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ที่เขา
ไม่ใช่ดิอืม
ที่น้องจะปลอมตัวเป็นผู้ชายจำได้ไหมเข้าไปอยู่ในวงไอดอล
อืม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 เข้าอยู่ในวงอ่า
ตั้งแต่พอเล่นเรื่องนั้นปุ๊บก็ดังพลุแตกเลยตูม
พลุแตกเลยอ่า
จากนั้นคือทุกคนก็จะติดตามผลงานน้องตลอดก็จะมีเรื่องThe Hair ที่แบบคนดูกันเยอะมาก
อืม
หยุดหัวใจนายไฮโซ แล้วก็พินอคคิโอ
อืม อืม
รักนี้หัวใจไม่โกหก
อื
ซึ่งเป็น3เรื่องที่ดังมากนะครับฉะนั้นคือ
ม
น้องผักพอเล่นเรื่องอะไรเนี่ยคนก็สนใจเป็นพิเศษและล่าสุดในปีนี้เองผลงานน้องผักคือหนังซอมบี้เรื่อง ที่เพิ่งเข้าไปเลย เข้า Netflix ไปอะไร
เข้า Netflix ไปเรื่อง
อะไรไงอะไร
อะไร
ที่เป็นหนังซอมบี้แนวอินดี้ของเกาหลีก็เพิ่งจะเข้าไปในช่วงโควิด
อ๋อ
ทุกคนก็จะได้ชมเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าช่วงนั้นทุกคนต้องอยู่บ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ส่วนหนังเรื่องนี้ก็มีความน่าสนใจเป็นนอกจากน้องผักแล้วนะ
อือฮึ
อีกคนที่ทำให้หนังมีความน่าสนใจมากขึ้นคือดาราแสดงอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งคนดีกว่าคือน้อง
อือฮึ
จอนจงซอ
อืมอืม
นี่น้องจอนซอนี่เป็นดาราเกาหลีที่โด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่อง Burning
อ๋อ
เมื่อปี 2018 ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่
อืมอืม
ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นของ คุณฮารุกิมุราคามิ
อื
นักเขียนชื่อดังมาก
ม อืมอืมอืม
ของญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรกของน้องเลยซึ่งน้องแสดงดีมาก
อืมอืม
จนได้รับการกล่าวขวัญถึงทั่วโลก
อืม
โดยเฉพาะมีฉากเปลือยหน้าอกของน้องด้วย
เฮ้ยผมต้องกลับไปย้อนดูหน่อยแล้ว
ใช่แนะนำว่าต้องไปหาชมแต่จริงๆคือที่เราอยากให้ชมคือน้องแสดงดีมากเป็นหนังเรื่องแรก
ใช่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 
แล้วก็อีกที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งของ Burning ยังไม่ถึง The Call นะ
อืมอืม
มีสตีเวนหยวน ก็คือ
โอ้ The Walking Dead
เกรนจาก The Walking Dead เล่นด้วย
อ่า
ฉะนั้นหนังเรื่อง Burning ก็เลยได้รับความสนใจมากทำให้น้องโด่งดังขึ้นมาเลย
อืม อืมอืม
แต่ว่าน้องมีปัญหาก่อนอันนี้คือ ช่วงที่เดินทางจากสนามบินอินชอนไปเทศกาลหนังเมืองคานเนี่ย
อ่าฮะ
มีสื่อมวลชนมารอถ่ายภาพเพราะฉะนั้นน้องเริ่มดังแล้ว
อืม
แต่น้องคือแสดงกริยาไม่เหมาะสมเอามือเอากระเป๋าปิดหน้าแล้วก็ชักสีหน้าไม่ดีใส่สื่อมวลชน
อ๋อ อื
ทำให้ถูกบอยคอตไปพักหนึ่ง
ม เอ้ยน้องเขาก็อาจจะต้องการเวลาส่วนตัวหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ก็ ชาว เกาหลีเขาบอกว่าคุณเป็นดารา
อืม
คุณต้องสามารถ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้
อืม
ต้องสามารถอยู่กับสื่อมวลชนหรืออยู่กับสาธารณะได้
อันนี้คือชาวเกาหลีนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ก็เลยนี่เป็นหนังอีกเรื่องที่สองของน้องไงจากที่มีดราม่ามาก็มาเล่นเรื่องนี้ซึ่งน้องก็
ครับ ครับ น่าดูน่าดูครับน่าดูครับ
แสด งดีมากต้องใช้คำนี้
โห
แสดงโคตรดีนะครับ
ครับผม
ก็เรื่องย่อของ The Call คือเป็น การเล่นกับช่วงเวลา จริงๆมันมีหนังต้นฉบับของ
อือฮึ
The Call คือเป็น The Caller เป็นหนังอังกฤษโทษทีเป็นหนังอังกฤษที่
อือฮึ
ฉายเมื่อปี 2011 นะครับ ก็เป็นการเล่นกับช่วงเวลา
อือฮึ
ก็มีเรื่องของ ฆาตกรต่อเนื่อง มีเรื่องของการติดต่อกันระหว่างทางโทรศัพท์ ระหว่างผู้หญิงสองคนที่อยู่ ห่างกันเป็น 10-20 ปี
อื ม อืมอืม
ผมไม่เล่าละเอียดแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นการ spoil ก็ให้ทุกคนไปชมกันได้
อ่า ไปดูอ่าได้ครับ
ก็ความน่าสนใจก็คือ หนังเนี่ยถึงแม้จะยาวถึง1ชั่วโมง52นาทีนะ
อืม
ยาวมาก
อือฮึ
แต่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันเวลามันผ่านไปเร็วมาก เพราะว่ามันมีความ ลุ้นระทึก มีความเลือดสาด
อืม โอ้โห
แล้วก็ดราม่าที่แบบจัดเต็มของทั้งสองคนแสดงดีมากรวมทั้งมี
อือหือ
CG ที่พอมันเป็นหนังของเกี่ยวกับเงื่อนไขเวลาเนี่ย ซึ่งผมจะเคยชมเรื่อง Butterfly Effect เนี่ยแล้วมันจะมีแบบโอ้
อือฮึ
CG อ่ะชื่นชอบมาก เรื่องนี้คือจะทำให้เห็นได้ว่าการเราเปลี่ยนแปลงอดีตเนี่ยมันจะส่งผลต่อปัจจุบันอย่างไร
โอ้โห
เขาก็แบบให้เห็น CG กันจัดๆตรงหน้าไม่มีตัดเลย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนังอย่างเงี้ยจะเป็นแบบหลับไปตื่นมาใช่ไหม
เฮ้ย
แต่นี่คือแบบมีภาพให้เห็นเลยว่า
วูบวาบเลย
บ้านปลิวไปต้นไม้อะไรแบบโอ้โห
เฮ้ย อลังการ
อลังการมากสวยงามมาก
อืม
ก็เราไปติดตามชมได้ว่ามันเป็นความลุ้นระทึกจริงๆของเนี่ยตามเนี่ยที่เราเห็นในรูปเลย
อืมอืม
ว่าน้องผักกับน้องจอนเนี่ยเขาอะไรยังไงกันบ้าง
อือฮึ
รับรองว่าโอ้โหสนุกสุดๆ
แค่ฟังพี่เล่านี่ผมก็อยากจะดูแล้วครับผม
ใช่ก็ส่วนใหญ่คนจะให้คะแนนรีวิวนะ
อืมอืม
ค่อนข้างสูง
อืม
แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับมองว่ามันเป็นแบบโอ้โหหนังดีมากขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นหนังที่สนุกจริงๆ
ครับ
เพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยก็ไม่ให้เรื่องแปลกใหม่
อ่ะ
ถูกป่ะไอ้ข้ามเวลาอะไรเนี่ยมันก็มีมาตั้งเยอะแยะไปหมดแล้วอย่างที่เราได้ดูมากมาย
อืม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  อืม
อย่างเช่นบุพเพเราก็ข้ามเวลาเหมือนกัน
โอ้โหอันนั้นดังมันดังไม่รู้จะดังยังไงเลยดังข้ามปีข้ามวันเลย
หรือ ใช่หรือการ คุยโทรศัพท์กัน หรือติดต่อกันเนี่ย โดยเฉพาะของเกาหลีเนี่ยโอ้โหมันมีตั้งกี่เรื่องแล้วอะ
อืม อืม
แต่ว่าที่มันน่าสนใจก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้
อืม
ฉะนั้นก็ แนะนำว่าถ้าคุณพร้อม แนะนำว่าต้องพร้อมหน่อยนะ
อืม
ถ้าพร้อมแล้วก็เฮ้ยเราอยากดูหนังเลือดสาดและหนังที่แบบลุ้นระทึก
ครับ
ก็เปิดดูได้ที่ Netflix เลยสนุกแน่นอน
โอเค ครับผม
ครบถ้วน
ขอบถ้วนครับผม ต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะผมซึ่งก็คือช่วงที่เราจะต้องมาแจกของรางวัลกันอันนี้ขออนุญาตนะครับผมทีมงาน
ของรายการใช่ไหม ฮะ
เป็นบัตรมอเตอร์โชว์
ใช่บัตรเข้าชมงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับผมก็ตั้งแต่วันที่2ถึง13
ครับ
นะครับผมที่เมืองทองธานีนะฮะ
ใช่
Challenger 1-3 เมืองทองอันนี้นะครับผมจะมอบให้กับผู้โชคดีทั้งหมด5ท่าน นะครับและ
ท่านละกี่ใบ
ท่านละ10ใบเลยนะครับผมไปดูกันทั้งหมู่บ้านเลยไหม
โอ้โหครับ ดีครับ
ทั้งครอบครัวแล้วกัน
ฮะ
<laughs> ครับผมเล่นเกมง่ายๆเอาเราเล่นเกมยังไงดีครับพี่หนุ่มพี่คุณหมีหนุ่มครับ
ก็ ให้ตอบคำถามใช่ไหม
ครับผม
ที่คุณบอกผมเมื่อกี้ผมจำไม่ได้แล้วอะไรนะคำถาม
คำถามก็คือ
ภาพยนตร์เรื่อง Demon Slayer รถไฟอะไรนะ
คืออย่างนี้ฮะมีตอนนี้เนี่ยมีหนังหรือว่ามีภาพยนตร์ที่เข้าฉายนะครับในระบบ IMAX ที่ชื่อว่า ดาบพิฆาตอสูร นะครับผม The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์
ครับ
ตรงนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นเรื่องที่ดราม่านะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นเรื่องที่ สลับซับซ้อนนิดนึง
ครับ
คนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อน สามารถติดตามดูได้ทางช่อง Netflix และก็ทางช่องทาง หนังที่ถูกกฎหมายนะครับผมตามเว็บไซต์ที่ถูกกฎหมาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวของ ซามูไรนะก็คือต่อสู้กับ
ครับ นักล่าอสูรไม่ใช่ซามูไร
อสูร นั่นแหละ
อ่า
ใช้ดาบซามูไรไล่ฟันอสูรกัน
ใช่ใช่ใช่
มีพลังต่างๆมากมายเดี๋ยวจะหาว่าผม
ครับ
spoil ไม่เอา spoil นะเดี๋ยว <laughs> เพราะแฟนคลับเขาเยอะมาก
ก็เป็น มังงะที่โด่งดังที่สุด
มังงะที่โด่งดังมาก
ของญี่ปุ่นตอนนี้
ใช่ครับผม
จะใช้คำว่าของโลกก็แทบจะได้นะตอนนี้กระแสแบบโอ้โห
ก็ตอนนี้น่าจะติดหนังทำเงินมากที่สุดในอันดับที่16ของโลกอะครับ
ใช่แล้วก็
อันดับที่ 10หรือ16นี่แหละถ้าจำไม่ผิด
ตอนนี้กำลังไต่เพื่อจะไปทุบสถิติตลอดกาลของญี่ปุ่นก็คือ
ใช่ครับ
สุสานหิ่งห้อย Spirit Away เนี่ยตอนนี้
โดนทุบไปแล้ว
จริงเหรอทุบแล้วเหรอ
น่าจะโดนทุบไปแล้ว
อันนี้เป็นสถิติอื่นๆถ้าเป็นยอดรวมสูงสุดเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ2แล้วใช่ไหม
ใช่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 
งั้นก็ต้องลุ้นต่อไปว่า
ลุ้น
Demon Slayer จะขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของญี่ปุ่นได้ไหม
แซง ใช่
อ่า
นะครับผมก็ในภาคนี้ฮะ
ครับ
ผมจะถามง่ายๆครับว่า
อ่า
ภาคนี้
ไปถึง
จะเป็นตอนที่เท่าไหร่ของเรื่อง คือหนังเนี่ยตอนนี้ที่ฉายอยู่นะฮะมันมีตั้งแต่เอาใบ้นิดใบ้ไปเลยก็ได้มีตั้งแต่ตอนที่1ถึง 26แต่ให้ผู้ชมทางบ้านลองเดาดูว่าที่ฉายในภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นตอนที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ต่อจากตอนที่1ถึง26เนี่ยคือตอนที่เท่าไหร่ไม่ใช่ตอนที่1ถึง26แน่นอน
คือต่อจากตอนที่เท่าไหร่
27 28 29 30ก็แล้วแต่ก็ลองไปเดากันว่ามันคือตอนที่เท่าไหร่
อ๋อคือ เนื้อเรื่องใน The Demon Slayer The Movie ที่จะเข้าโรงฉายวันที่9ธันวาคมเนี้ย
ใช่ ใช่
มันเป็นเนื้อเรื่องตอนที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่
ที่ต่อจากฉบับอนิเมะ ที่มันมีไปแล้ว26ตอน
ใช่
ก็ถ้าบอกอันนี้ก็บอกไปเถอะ
เฮ้ยไม่ได้สิ
ก็เล่นเกมยังไงครับ
<laughs> ก็ง่ายๆครับผมก็ตอบคำถามมาเลยครับทางด้านล่างของช่องทาง
ฮะ
ดูหนังกับหมีนะฮะทางช่องทาง Dailynews YouTube Dailynews Live-TH นี่เองครับข้างล่างเลย
ก็คือรายการเราจะออกอากาศที่ช่อง YouTube Dailynews Live-TH นะครับคุณสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้
ใช่ครับผม ใช่คอมเมนต์ด้านล่างได้
ก็คอมเมนต์ไปเลยว่า เป็นตอนที่เท่าไหร่
เป็นตอนที่เท่าไหร่สั้นๆครับผมเป็นตัวเลขสั้นๆง่าย
ถ้า คุณตอบถูก5คนแรกใช่ไหม
ๆครับผมรับเลยครับคนละ10ใบครับ
รับ บัตรมอเตอร์โชว์ไปเลยคนละ10ใบ
ครับผม
ครับผม
ครับผมสดวันนี้นะครับผม
ครบถ้วนเนอะ
ครบถ้วนกระบวนความ
ใช่ก็ฝากรายการดูหนังกับหมีด้วยนะครับก็มีคุณ
แพนด้าอ้วน
และคุณพี่หมีเชนะครับ
พี่หมีเช
ก็ จะมาพบกันสัปดาห์ละ1ครั้งนะ
ครับผม
ก็ทาง ช่อง YouTube Dailynews Live-TH
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปแปะในเว็บไซต์ Dailynews
ใช่
ให้ได้ดูกันด้วยก็ฝากคอลัมน์ดูหนังกับหมีด้วย
ดูหนังก็มีครับทุกวันศุกร์ครับผมเรามีแจกบัตรหนัง SF นะ
ใช่
แฟนๆที่รัก
ก็คอลัมน์ดูหนังกับหมีจะติดตามได้ทางเว็บไซต์ dailynews.co.th นะครับ
ครับผมเว็บไซต์ Dailynews TH ครับผม
ใช่ก็เป็นคอลัมน์ที่โด่งดังที่สุดในเว็บไซต์ Dailynews
มีอยู่คอลัมน์เดียวครับ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ผมก็มีแฟนคลับนะ
ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเนอะส่วนจะมีหนังอะไรมาให้เราดูมั้งให้เราวิจารณ์หรือรีวิวก็ต้องรอสัปดาห์หน้าอีก7 วันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม ใช่แล้ว ใช่ สวัสดีคัรับ
บ